สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร สำหรับรถทดสอบในครั้งนี้เป็นรถในกลุ่มของตระกูล X-Drive ของ BMW ครับ ใน BMW เองนอกจากรถในกลุ่มที่เป็นซีดาน กลุ่มที่เป็น sport car รวมถึงกลุ่มรถ luxury แล้ว ยังมีกลุ่มที่เป็น X-Drive หรือว่ากลุ่มรถ เอส ยู วี อีกหนึ่งกลุ่มครับ ที่มีเรื่องของเทคโนโลยี มีเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หลายคนบอกว่าราคาเปิดตัวมาของตัว X1 ซี บี ยู หรือว่านำเข้าทั้งคันในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนั้นเซอร์ไพรส์มากครับ เพราะว่าราคาสูงทะลุซีรีส์สามขึ้นไปซะอีก แต่หลังจากที่มีการเปิดตัวแล้วก็นำมาประกอบในประเทศแล้วมีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งเบนซินและก็ดีเซล ถือว่า X1 เป็นทางเลือกที่น่าสนใจแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ
BMW X1 สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นรถ Sport Activity Vehicle ทั้งในด้านความอเนกประสงค์และความโฉบเฉี่ยวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผสมผสานบุคลิกความเป็นสปอร์ต เข้ากับขนาดตัวถังกระทัดรัด บึกบึน แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยประโยชน์ใช้สอยที่ครบครัน X1 คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ เทคโนโลยี BMW Twin Turbo ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที
ถ้าเกิดมองในคันนี้แล้วจะเห็นว่าโฉมดีไซน์ของแนวไฟหน้า ชุดกรอบ Daytime Running Light มีแถบไฟ แอล อี ดี แล้วก็กรอบรอบดวงไฟเนี่ยถูกออกแบบดีไซน์แล้วก็ถูกดึงเอาของเจ้า X หก ที่เป็นโฉมโมเดลใหม่มาใช้ หลายๆส่วนเริ่มต้นจาก X หก มาถูกดึงมาใช้ใน X ห้า และ X สาม มาถึง X1 ใหม่ หลายคนบอกว่านี่คือการปรับตกแต่งรูปโฉมให้ทันสมัยเข้ากับในตระกูลของ X Series หรือว่ากลุ่มที่เป็น X-Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อ แค่นั้นหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วเนี่ยนี่คือแพลตฟอร์มใหม่ รถบนพื้นฐานรูปโฉมทางด้านหน้าแนวเส้นนะครับ สัญลักษณ์หนึ่งของรถในตระกูลที่เป็น X Series หรือว่ารถในกลุ่ม เอส ยู วี ของ BMW คือเจ้าสปอตไลท์กลมที่อยู่ตรงกับดวงไฟหน้าเนี่ยแหละครับ ส่วนของมุมแล้วก็ระยะแนวที่เรียกว่า overhang หน้าครับ จากแนวของขอบล้อมาถึงกันชนหน้า ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันถูกบีบให้มีขนาดสั้นลงกว่าเดิมอีก ทำให้พื้นฐานของตัวรถโดยรวมถ้าดูเปรียบเทียบมิติจาก BMW X1 ในโฉมบอดี้เดิมแล้วเนี่ย จะเห็นว่าความแตกต่างคือตัวรถมีความยาวทั้งคันเนี่ย สั้นลงกว่าเดิมฮะ แต่ว่ามิติตัวรถมีความกว้างและความสูงที่เพิ่มมากขึ้น นั่นทำให้รถคันนี้มีขอบตัวล้อหน้าและหลังที่ขยับออกไปชิดแนวของตัวถังทางด้านนอกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้มันสามารถที่จะวิ่งผ่านในเส้นทางโอกาสที่มุมหน้ารถหรือว่าท้ายรถจะติดกับอุปสรรคหรือว่าเส้นทางต่างๆเนี่ยก็ลดลง และช่วยเสริมเรื่องของการขับขี่ด้วยครับ ซึ่งจะมาดูกันต่อทางด้านข้างจะเห็นว่ามีเส้นสายของตัวรถที่เปลี่ยนไปเยอะมากครับ แนวของโป่งล้อหน้าที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น ระยะความสูงของตัวรถที่สูงเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ความรู้สึกของ BMW X1 เดิม ที่ดูคล้ายๆกับซีรีส์สามแวนแล้วก็ปรับรูปทรงเล็กน้อยเนี่ยถูกฉีกทิ้งหายไปเลยฮะ ซึ่งมุมและดีไซน์ทางด้านท้ายเนี่ยยังคงเส้นและก็เอกลักษณ์ของ X1 เดิมไว้นะครับ แต่ว่ามุมลาดกับการออกแบบตำแหน่งของแนวไฟที่มีความยาวมากขึ้น จะเห็นเส้นของการออกแบบดีไซน์ไฟ แอล อี ดี ที่มีเส้น guideline แอล อี ดี แบบนี้ก็ทำให้รู้สึกว่า X1 ใหม่มีความ กว้างทางด้านท้าย แล้วก็ลายเส้นที่ดูมีอารมณ์สปอร์ตเพิ่มมากขึ้นครับ มุมลาดของชุดกระจกหลังกับความสูง ถือว่าแนวกระจกอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างสูงครับ แต่ว่าตัวรถมีเซ็นเซอร์รอบคัน ทั้งทางด้านหน้าทางด้านหลัง แล้วก็ชุดกล้อง เพราะฉะนั้นเรื่องของการถอยจอด เรื่องของการทำงานของชุดเซ็นเซอร์ที่มาพร้อมกับแนวการกะระยะ บี เอ็ม ใช้มาตั้งแต่ช่วงยุคปี สองพัน ต้นๆ เกือบจะก่อนหลายๆค่ายใช้มานะครับ แนวของบานฝาท้ายครับ นอกจากจะเป็นชุดสวิตช์ไฟฟ้า กุญแจที่เป็นรีโมทแบบ Smart Entry สามารถที่จะเข้าสู่ตัวรถ เดินเข้าไปในระยะประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยก็จะมีการเปิดปลดล็อกให้เองอัตโนมัติ ซึ่งก็สามารถที่จะเปิดเข้าทางด้านข้าง หรือแม้ว่าจะใช้รีโมทเปิดบานฝาท้ายก็ได้เช่นกันครับ บานฝาท้ายแล้วก็ชุดรีโมทที่เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้คุณสามารถที่จะตั้งระยะในการเปิด ซึ่งจะปรับให้มีระยะสูงสุดของมันก็ได้นะครับ ลองผลักให้ดูครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย แนวของการใช้งานสิ่งที่น่าสนใจก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระครับ จาก X1 เดิมมีขนาดประมาณ สี่ร้อย กว่าลูกบาศก์ลิตรต้นๆครับ แต่คันนี้มีขนาดกว่า ห้าร้อย ลูกบาศก์ลิตร และยังมีพื้นที่การใช้สอยแผ่นปิดทางด้านบนสำหรับสัมภาระเวลาใส่ นอกจากนั้นพื้นที่ทางด้านล่างก็ยังมีช่องระยะในการใส่เข้าไปเนี่ย ที่ลึกเกือบจะตลอดแนวเลยนะครับ เพราะว่าไม่มียางอะไหล่แล้วครับ แต่เป็นการปรับใช้ยางแบบ run flat tire แทน เพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นที่ใส่สัมภาระที่เพิ่มมากขึ้น และแบ่งแยกเป็น สอง ชั้น ขอบการยกขึ้นก็จะมีแผ่นกาดนะครับ ที่เป็นวัสดุอลูมิเนียมครอบทับเหมือนกับใช้ขอบของบันไดป้องกันรอยขูดขีดนะครับ ซึ่งบานฝาท้ายถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นดีเซลที่เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ก็จะมีแนวการออกแบบของร่องสามารถที่จะดึงได้ตลอดระยะของแนวฝาท้าย ในคันนี้เป็นแบบไฟฟ้าครับ พร้อมมี jam protection ที่ป้องกันเวลาที่มีการ ปิดแล้วก็ชนหรือว่าหนีบนะครับ ในการปิดแบบไม่ได้ตั้งใจ เพราะนั้นก็ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นครับ ในส่วนของพื้นที่ภายในห้องโดยสาร
สนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี เอ ซี Delco ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ Ford Year and Sale ขับซ่า สามสิบสี่ ขับซ่า สามสิบสี่ Mitsubishi Triton พันธุ์ใหม่ หน้าเข้ม ใหม่ Michelin Pilot Sport สี่ สนับสนุนโดยบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เมื่อเปรียบเทียบกับ X1 เดิม ก็คือเรื่องของระยะความสูงครับ แนวระยะของ Headroom เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเยอะ แนวของชุดเบาะถูกวางในตำแหน่งที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมประมาณ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เพราะนั้นก็แค่เข้ามานั่งโดยที่ยังไม่ได้ปรับอะไรก็รู้สึกว่าในตำแหน่งที่นั่งที่ค่อนข้างสูงครับ ได้มุมมองทัศนวิสัยที่กว้างมากขึ้น และอย่างที่บอกไปแล้วถึงแม้ว่าคนที่มองสเปค ยู เค แอล Platform แล้วบอกว่ามันแชร์ร่วมกับ Countryman กับ Series สอง และ X1 มันจะต่างกันขนาดไหน การออกแบบภายในและก็ตำแหน่งท่านั่งเนี่ยต่างกันชัดเจนครับ ระยะของแนวเบาะที่บอกว่าวางสูงแล้วมันยังสามารถที่จะปรับ ให้สูงเพิ่มมากขึ้นอีก สูงขึ้นอีกฮะ นี่สูงสุดแล้วก็ยังเหลือระยะเหนือศีรษะเกินกว่าหนึ่งฝ่ามือ เพราะว่า โครงสร้างของตัวถังถูกออกแบบตั้งใจให้คุณสามารถที่จะนั่งอยู่ในตำแหน่งที่สูง แล้วก็ได้มุมมองที่กว้างไกลเพิ่มมากขึ้นครับ ระยะของการออกแบบชุดพวงมาลัยแบบ telescopic นะครับหมายความว่าสามารถที่จะเลื่อนปรับระยะขึ้นลงในสี่ทิศทางเลื่อนได้ค่อนข้างเยอะก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวรถสามารถปรับเข้าสรีระกับคนที่มีตัวค่อนข้างใหญ่ หรือว่าสุภาพสตรีขับก็ปรับให้ขับควบคุมได้ง่ายครับ แนวของระยะคอนโซล มีการวางให้ระยะแนวของคอนโซลเนี่ยขยับเลื่อนไปทางด้านหน้าค่อนข้างเยอะเมื่อเปรียบเทียบกับ X One เดิม แล้วก็คุณจะรู้สึกว่าในตำแหน่งที่นั่งทางด้านหน้าเนี่ยได้ความกว้างเพิ่มมากขึ้นครับ ตำแหน่งของชุดหน้าจอนะครับถูกออกแบบให้มี Data Information นะครับ ชุดกลางเนี่ยที่มีความยาวเพิ่มมากขึ้น หน้าจอโดยรวมก็มีขนาดใหญ่มากขึ้นด้วย ชุดแอร์นะครับ แล้วก็การควบคุมชุดวิทยุตำแหน่งของอุปกรณ์สวิตช์ต่างๆ เรียกว่าถ้าเกิดเป็นแฟนของ BMW อยู่แล้วก็จะคุ้นเคยกันดีครับ เพราะว่าปรับเปลี่ยนไปน้อยมาก พวงมาลัยเป็นจุดหนึ่งที่จะแตกต่างครับสำหรับในเวอร์ชันที่เป็น X-Line กับในเวอร์ชันที่เป็น M Sport Package นะครับ เพราะนั้นใน X-Line จะเป็น สาม ก้านทรงสามเหลี่ยมเฉียงธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น M Sport แล้วก็จะเป็นพวงมาลัย M ที่มาพร้อมกับสวิตช์ multifunction นะครับ แต่ว่าในรุ่น X-Line หรือว่าในรุ่นรองท็อปคันนี้ก็มีสวิตช์ multifunction เช่นกันแยกซ้ายขวาในการควบคุมนะครับ ส่วนของชุดเกียร์ครับ ก็เป็นหัวคันเกียร์ที่มาพร้อมกับโหมดแบบ Eco Pro Sport แล้วก็ปกติจะขับเป็นโหมด Comfort ได้ด้วยนะครับ ระยะในการวางตำแหน่งชุดที่วางเท้าแขนนะครับ ที่สามารถที่จะปรับเลื่อนระยะในการวางมุมเอียงได้เนี่ยก็ทำให้คุณสามารถที่จะปรับใช้ให้เหมาะกับขนาดของสรีระแต่ละบุคคลได้ครับ ฟังก์ชันอื่น ๆ ที่ให้ในรุ่นนี้ ถ้ามองย้อนกลับไปใน BMW X One เดิมที่เริ่มต้นในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้เหมือนจะมีราคาสูงขึ้นเยอะพอสมควรครับ กับราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น แต่ว่าถ้าเกิดดูออปชันอุปกรณ์ที่ได้เปรียบเทียบแล้วในคันนี้นี่ใกล้เคียงกับรุ่นท็อปเดิมที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ราคาสูงถึง สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เพราะนั้นเรียกว่าได้ของครบเยอะขึ้น ภายในกว้างขึ้นในงบที่ลดลงกว่าเดิมฮะส่วนพื้นที่ทางด้านท้ายถ้าเปรียบเทียบในกลุ่มของ segment ยุโรปด้วยกัน Compact เอส ยู วี คันนี้ถือว่าโดดเด่นครับ เพราะว่า จี แอล เอ หรือว่า วี สี่สิบ ก็จะมีขนาดที่จำกัดมากกว่านี้ คุณเข้าไปนั่ง ถ้าเกิดมองชุดเบาะนี้คือตำแหน่งที่ผมขับมา ระยะของพื้นที่จะเยอะกว่าตำแหน่งของคนนั่งนะครับ เพราะว่าคนนั่งยืดขาแบบสบายๆ แต่คนขับที่ยกชุดเบาะแล้วก็เลื่อนในตำแหน่งพร้อมขับขี่เนี่ยก็ ได้พื้นที่ช่วงวางขาที่กว้างครับ แล้วก็มีระยะแนวของใต้เบาะในฝั่งคนนั่งนี่ไม่ได้ยก แต่ว่าพื้นที่ใต้เบาะก็จะมีช่องให้สอดขาเยอะพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้สึกว่านั่งด้านหลังของ X One ใหม่แล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกอึดอัดครับในช่วงของระยะวางขา แล้วก็มีจุดที่โดดเด่นอีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ฮะแนวของระยะ headroom ครับ เพราะว่ามีพื้นที่ที่กว้างและก็โปร่ง บวกกับขนาดความยาวของบานประตู แล้วก็ความสูงช่องกระจก คุณจะรู้สึกว่าถึงแม้ว่าขนาดตัวนะครับ ผมจะไม่ใหญ่มากนัก เรียกว่าไซส์คนไทยแบบ standard นะครับ นั่งคันนี้ได้แบบสบายๆ จะติดก็แค่ความแข็งของชุดเบาะ ความยาวของช่วงรองต้นขา แล้วก็แนวของน่องนะครับ ที่มันสั้นนะ ดูระยะของชุดเบาะเนี่ย เกือบจะยาวกว่าคันที่แมนแค่เล็กน้อยแค่นั้นเอง แล้วก็พนักพิงที่ ค่อนข้างแบนไปนิดหนึ่ง แต่ว่าก็ มี ความนุ่มในช่วง support เล็กน้อยครับ แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าค่อนข้างแข็ง แล้วก็มีมุม ค่อนข้างตั้งนะครับ สามารถที่จะพับลงได้แต่ว่าพับเอนเพิ่มไม่ได้ แนวของการนั่งทางไกลอาจจะรู้สึกว่ามีพื้นที่กว้างแนวขาแล้วก็ทัศนวิสัยที่ดี แต่ว่ามุมของเบาะความสะดวกสบายในการนั่งความแข็งของเบาะอาจจะเยอะไปนิดนึง แต่คุณก็จะได้ความกว้างที่สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น ชุดแอร์ที่สามารถที่จะปรับ speed พัดลมแยกของทางด้านหลังได้ พร้อมกับ การใช้งานส่วนของ ที่เท้าแขนนะครับ ช่องแยกวางเก็บของหรือว่าวางชุดเครื่องดื่มก็เรียกว่ามีมาให้ครบครับ พร้อมกับตำแหน่ง ไอโซฟิก หรือว่าตำแหน่งในการยึดเบาะชายซีสเบาะเด็กนะครับ ทั้งสองฝั่งของที่นั่งครับ
ขับซ่า สามสิบสี่ ขับซ่า สามสิบสี่ ผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
สำหรับในช่วงของการทดสอบนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า X One คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด S Drive หรือว่าขับเคลื่อนสองล้อเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองครับ ถ้าถามถึงเรื่องของความรู้สึกการตอบสนอง การขับขี่ภายในเมือง การทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้ที่เติมคันเร่งเพียงเล็กน้อย รอบไม่ถึง สองพัน ก็เจอกับแรงบิดสูงสุดออกมาแบบนี้แล้ว ก็ไม่รู้สึกครับว่าเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้ถูกตอนแรงม้าลดลงไป การเติมคันเร่งช่วงรอบต่ำกว่า สองพัน เกียร์ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างตอนนี้เนี่ยความเร็วอยู่ในระดับประมาณ แปดถึงเก้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดดูตำแหน่งของเกียร์โดยการผลักลงไปที่ตำแหน่ง Manual Shift นะครับ อยู่ในตำแหน่งเกียร์หกแล้วครับ แล้วก็รอบเครื่องยนต์อยู่แค่ หนึ่งพั สี่ร้อย รอบเท่านั้นเองในตำแหน่งความเร็ว เก้าสิบ นิดๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะดูรอบความเร็วที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบเครื่องก็อยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เพราะฉะนั้นรอบต่ำมากครับ ก็เป็นที่มาของเรื่องมลพิษที่ต่ำระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากรัมเท่านั้นเองต่อกิโลเมตร แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองตามสเปคอยู่ที่ระดับ ยี่สิบจุดสี่ กิโลลิตรครับ สำหรับการตอบสนองครับ การขับขี่ช่วงในเมือง การซับแรงสั่นสะท้านรอยต่อรอยกระแทกของพื้นถนนต้องบอกว่าขึ้นมาภายในห้องโดยสารค่อนข้างชัดครับ คุณจะรู้สึกว่าผ่านร่องแล้วก็รอยต่อของถนน หรือว่าพื้นไม่เรียบ เรื่องของการเก็บเสียงจากพื้นเก็บได้กลางๆ แล้วก็เสียงลมก็เข้ามาชัดพอๆกับเสียงเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้ครับที่เข้ามาภายใน เพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องการเก็บเสียงถ้าเปรียบเทียบกับบอดี้ที่แล้วก็ไม่แตกต่างนะครับ การตอบสนองของเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับที่เป็นแบบ modular block ทั้งเบนซินและดีเซล หมายความว่าลูกสูบและช่วงชักเท่าๆกัน ลูกละ ห้าร้อย ซีซี สามสูบก็ หนึ่งพันห้าร้อย สี่สูบก็จะเป็น สองพัน หกสูบ สามพัน ซีซีครับ แต่ว่าบล็อกนี้ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ถ้าเกิดขับในช่วงย่านเกินกว่า สองพัน รอบ ผมจะรู้สึกว่ากำลังเนี่ยมาพร้อมกับการเติมคันเร่งครับ แต่นี่ผมขับอยู่ใน normal mode ถ้ากลับมาใช้ในโหมดของ Eco Pro Normal Mode มันจะโชว์อยู่บนหน้าจอว่า Comfort นะครับ ใน Eco Pro ระบบจะพยายามที่จะจัดสรรพลังงาน ระบบควบคุมอากาศภายในห้องโดยสาร ถ้าเปิดอยู่ในโหมดออโต้และการเติมคันเร่งครับ การเดินคันเร่งจะรู้สึกว่าคุณกดลงไปเยอะกว่าเดิม แต่ว่าการตอบสนองจะออกมาแบบนุ่มนวลนะฮะการเปลี่ยนตำแหน่งจะเปลี่ยนเกียร์ที่สูงมากขึ้น เหตุผลก็เพื่อที่จะจัดสรรให้ตัวรถคันนี้มีความประหยัดเพิ่มมากขึ้นที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ครับ ซึ่งถามถึงความเหมาะสมในการใช้งานโหมด Eco Pro คงจะอยู่ในช่วงของการเดินทางไกล แบบที่คุณไม่ได้คาดหวังอัตราเร่งอะไรมากนัก ต้องการเดินทางไกลแบบสบายๆ เพราะรอบเครื่องยนต์ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ขึ้นค่อนข้างไว พร้อมกับการรักษาตำแหน่งและก็รอบกำลังแรงบิดจากเครื่องยนต์ให้อยู่ในโหมดที่ประหยัดที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ ถามว่า Eco Pro ถ้าคุณจะเกิดเร่งแซงขึ้นมามันจะเป็นยังไง การเติมคันเร่งลึกๆ อาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งลงเกียร์ลงหนึ่งตำแหน่ง แต่การกด kick down ก็ยังลงให้สองตำแหน่งเหมือนเดิมครับ แล้วก็กำลังก็จะมาครบ แต่เมื่อคุณยกคันเร่งแล้ว เกียร์ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้น พร้อมกับอัตราเร่งการตอบสนองในโหมดแบบ Eco เหมือนเดิมฮะ ซึ่งถ้าเอาโหมดนี้มาขับขี่ภายในเมืองแล้วหวังที่จะประหยัด คุณจะรู้สึกว่า เกียร์มันเปลี่ยนขึ้นตำแหน่งเกียร์ที่สูงเร็วไปนิด พร้อมกับการตอบสนองของคันเร่งที่ล่าช้าเกินไป เพราะนั้นก็ต้องเลือกปรับโหมดให้เหมาะสมนะครับ ขับปกติอยู่ในโหมด comfort ถือว่ากลางๆ แต่ถ้าเกิดคุณกดมาในโหมดสปอร์ตครับ ตำแหน่งเกียร์จะลดลงทันทีครับ การยกคันเร่งเกียร์จะไม่เปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้น แต่จะคงค้างตำแหน่งเดิมไว้ การเดินคันเร่งที่ลึกขึ้นเล็กน้อย เกียร์จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งลง หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งครับ นั่นก็เพราะว่าการทำงานของเกียร์ แปด สปีดลูกนี้มีการตอบสนองที่ถือว่ากระชับแล้วก็ได้เหมาะสมตามโหมดที่คุณเลือกแล้วก็น้ำหนักการกดคันเร่งดีครับ ถ้าขับภายในเมืองที่ความเร็วต่ำครับ คุณจะรู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยเบาควบคุมง่ายครับ แต่เมื่อเติมความเร็วสูงขึ้นมาแบบนี้มันก็กระชับเพิ่มมากขึ้น ช่วงล่างที่รู้สึกสะท้านไปนิดช่วงความเร็วต่ำก็ได้ความมั่นใจแล้วก็มั่นคงดีครับที่ความเร็วสูง รวมถึงการเติมคันเร่งหรือว่าใช้ความเร็วเข้าโค้ง ที่ความเร็วระดับค่อนข้างสูงนะครับรู้สึกว่า รถคันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น เอส เอ วี หรือว่า Sport Activity Vehicle นะครับ คันกระทัดรัดที่มีความสูงใต้ท้องค่อนข้างเยอะ แต่คุณจะควบคุมมันได้แบบมั่นใจครับ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันมีความ firm firm จนสุภาพสตรีบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันสะเทือนแล้วก็มีน้ำหนักพวงมาลัยเยอะไปนิด ถ้าวัดแล้วน่าจะเยอะกว่าซีรีส์สามหรือว่าซีรีส์ห้าด้วยซ้ำนะฮะ และโดยรวมถ้าเกิดคุณกำลังมองหารถในกลุ่มขนาดของ เอส ยู วี อาจจะมีตัวเลือกเยอะครับในงบประมาณล้านปลายๆถึง สอง ล้านต้น อาจจะเจอทั้งกลุ่มของรถญี่ปุ่นที่เป็น เอส ยู วี C segment มีขนาดมิติภายนอกใหญ่กว่า หรือว่าฝั่งของยุโรปที่เป็น Compact เอส ยู วี หรือว่า Compact Sedan ที่มีกำลังสูงที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่า X One เป็นคันหนึ่งที่มีเอกลักษณ์และความแตกต่างครับ ถ้าเทียบกับ X One เดิมอาจจะบอกว่าขับเคลื่อนล้อหลังทนกว่าไหม ขับเคลื่อนล้อหน้าจะทนสู้ได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อมันเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าแล้ว เรื่องของขนาดพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่ใหญ่มากขึ้นครับ การขับขี่ตอบสนองถ้าคุณขับเปรียบเทียบโดยที่ไม่ได้บอกว่าคันนี้ขับหน้าหรือขับหลัง อยู่บนถนนธรรมดาแทบจะไม่รู้ฮะ การทรงตัวและการตอบสนองถือว่ามาครบเต็มอารมณ์ในสไตล์ของ BMW เพราะฉะนั้นการได้เครื่องยนต์ดีเซล Twin Power Turbo สองพัน ซีซี ของ BMW กับวัดในกลุ่มของเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี Turbo คันนี้อาจจะได้เปรียบเรื่องของการใช้งานระยะยาว ได้เปรียบเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง และก็รวมถึงสมรรถนะการตอบสนองจากเกียร์ แปด สปีดลูกนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ
ขับซ่า สามสิบสี่